จากสวิงที่เราได้วิเคราะห์ของ In Gee Chun ไปนะครับ ต้องบอกว่าสวิงเนี่ยมีข้อดีมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของตำแหน่งของแขนนั่นเองนะครับ จากที่เราเห็น face on แล้วนะครับ ว่าตำแหน่งมือของ In Gee Chun เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ถ้าดูจาก down the line มือเนี่ยค่อนข้างที่จะไปข้างหลัง เธอทำแบบนั้นได้อย่างไรแล้วเรื่องไหนบ้างที่จะทำให้เราเข้าใจในตรงนั้น จะเป็นสิ่งที่เราคุยกันในตอนนี้นะครับ อธิบายให้ท่านนักกอล์ฟเข้าใจแบบนี้ก่อนครับ ในเรื่องของแขนนะครับ หลังจากที่เรา set up ไปแล้วเนี่ยแขนนะครับ upper arm กับหน้าอกเนี่ยจะ connect กันนะครับ เราถึงเห็นว่า In Gee Chun เนี่ยมีการ take away ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ขึ้นมาจนถึงแขนขนานพื้นก็ยังสามารถรักษามุมระหว่างไม้กับมือเนี่ยไม่ให้มีการหักข้อมือนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจาก set up เนี่ย upper arm นะครับต้นแขนนะครับและหน้าอก connect กัน แต่สิ่งที่ทำให้มือสูงได้นะครับ จะเป็นเรื่องของ arm lift up นะครับก็คือการขึ้นแนวนี้นะครับ แนวแขนที่มีการสูงขึ้นในลักษณะนี้ ส่วนมือที่ไปข้างหลังถ้ามองจาก down the line เรียกว่า arm depth นะครับ และถ้ามองจากด้านหน้านะครับ จะเห็นมือของผมเนี่ยมาชิดตัวในลักษณะนี้ก็คือมีการบีบเข้ามานะครับ ระหว่างมุมตรงนี้เนี่ยเก็บเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ เรียกว่า In Gee Chun เนี่ยสามารถ balance นะครับระหว่างมือนะครับแนวแขนที่มี arm depth นะครับ depth ก็คือความลึกนะครับ แล้วก็ lift up ก็คือแนวแขนที่มีการที่ lift ขึ้นในลักษณะนี้นะครับได้อย่างทั้งคู่เลย ตำแหน่งนี้เกิดขึ้นตอนไหนบ้างนะครับ แล้วอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ เดี๋ยวทำให้ท่านนักกอล์ฟดูแบบนี้ สังเกตนะครับจาก back swing ตรงนี้นะครับ ถ้าผมมี lift up เพียงอย่างเดียวนะครับ lift up อย่างเดียวในลักษณะนี้คือ turn ตัวมา lift เลย เราจะเห็นว่ามือขึ้นสูงนะครับ แต่ไม่มี arm depth นะครับ หรือว่าถ้าผมทำให้ท่านนักกอล์ฟดูแบบนี้ว่ามี arm depth อย่างเดียว แต่ไม่มี arm lift up คือ depth เข้าไปอย่างเดียวเลยคือลึกเลย ก็จะเห็นว่าขึ้นค่อนข้างที่จะ flat นะครับ เพราะฉะนั้นลองสังเกตอาการของตัวเองดูนะครับ ว่าถ้าถ่ายสวิงมาแล้วเนี่ยท่านนักกอล์ฟรู้สึกว่าทำไมตัวเองเป็นคนขึ้น flat มากเลยเนี่ย บางทีอาจจะเกิดจากไม่มี arm lift up หรือเป็นคนที่ขึ้นชันเกินไปก็อาจจะเกิดจากไม่มี arm depth อย่างนั้นเอง สิ่งที่เราเห็น In Gee Chun ทำนะครับคือให้ขึ้นมาตำแหน่ง P2 ก่อน เพราะว่า P1 ไป P2 เนี่ยขึ้นมาก้านขนานพื้นตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการ lift หรือไม่มี arm depth เพิ่มเลยนะครับจากตำแหน่งนี้นะครับสิ่งที่ In Gee Chun ทำก่อนนะครับคือเพิ่ม arm depth นะครับเราจะเห็นจากตำแหน่ง P3 จาก down the line นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพ P3 ของ In Gee Chun ว่าตำแหน่งมือของ In Gee Chun เนี่ย มือเนี่ยแทบจะอยู่ด้านหลังของหัวไหล่ขวาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จากก้านขนานพื้น ถ้าเธอลิฟต์ขึ้นมาก่อนเนี่ยหรือว่ามีการยกขึ้นมาก่อนเนี่ยจะทำให้มือเนี่ยอยู่ด้านหน้าหัวไหล่ขวา แต่จาก P2 เนี่ยจากที่ take away มาแล้ว เธอมีการเพิ่ม depth เข้ามาก่อนนะครับก็คือมือเนี่ยจะอยู่หลังไหล่ขวานะครับวิธีการซ้อมนะครับจาก P2 ไป P3 นะครับอยากให้ท่านนักกอล์ฟฝึกท่านี้ก่อนว่า ให้รู้สึกว่าแขนของเราเนี่ยสามารถมาติดได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะเหมือนกอดตัวเองได้ในลักษณะนี้ สามารถเอามือซ้ายนะครับมาอยู่ที่ไหล่ขวาได้แบบนี้นะครับแล้วซ้อมเฉพาะ arm depth ก่อน ขึ้นมาที่ตำแหน่ง P2 นะครับ turn ตัวมาหลังจากนั้นเพิ่ม depth ครับ มือตำแหน่งมือนะครับจะไปอยู่ด้านหลังของไหล่ขวานั่นเองนะครับ และจากตำแหน่งนี้ครับ จาก P3 เธอจะมี arm lift up จุดยากคือตรงนี้ เพราะว่าถ้าเรา depth ไปแล้วแล้วเราจะ lift อย่างเดียว เรา lift เพียงแขนเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ สิ่งที่ต้องไปต่อนะครับคือการ turn ตัวครับ เธอ turn ตัวมากขึ้นทำให้เกิด arm ที่ lift up มากขึ้น สิ่งที่เราเห็นกันจากมุมนี้นะถ้ามองจากด้านหน้านะครับ ขึ้นมาที่ P2 มี feel เหมือนจะกอดตัวเองนะครับ คือเพิ่ม arm depth นะครับ ตรงนี้จะช่วยได้มากสำหรับนักกอล์ฟที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองจากตี fade ตีค่อมมาเป็น draw นะครับ เพราะว่าเป็นการ set backswing ให้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะ downswing ในลักษณะของการตีแบบ inside อย่างนั้นเองนะครับ P2 นะครับ ขึ้นมา P3 การเพิ่ม arm depth จากตำแหน่งนี้แขนที่จะขึ้นสูงขึ้นได้เนี่ย เราจะไม่ได้ยกอย่างเดียวละ เราจะเป็นการ turn ตัวขึ้นไปเรื่อยๆ จนตำแหน่งมือเนี่ยสูงกว่าศีรษะอย่างนั้นเองนะครับ ส่วน drill นะครับในการฝึกของการ lift up เนี่ย ผมจะให้ฝึกเป็นแขนขวา เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าแขนซ้ายเนี่ยมาในลักษณะนี้นะครับ จาก P2 ไป P3 ให้รู้สึกว่าแขนสามารถเบียดตัวมากขึ้น ผมจะให้ตั้งจากลักษณะนี้คือ P3 เราเห็นแล้วว่ามือเนี่ยอยู่ด้านหลังหัวไหล่ขวา จากตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเรื่องของมุมข้อศอกนะครับที่จะต้องเปิดออกเล็กน้อยนะครับ และตำแหน่งมือที่อยู่ข้างหลัง อันนี้จะมีเรื่องของความยืดหยุ่นของหัวไหล่และศอกขวานะครับ จากตำแหน่งนี้จะให้ซ้อมในลักษณะนี้ครับหงายมือขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ turn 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 ตัวขึ้นไปต่อ เพื่อหาตำแหน่งว่าเราสามารถจะ turn ตัวได้ถึงขนาดไหนนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามือของผมเนี่ยสูงมากเลย แต่ไม่ได้เกิดจากการคิดที่จะยกแขนซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแขนซ้ายนะครับจาก P2 ไป P3 คือเพิ่ม arm depth คือเพิ่มความลึกของมือ และจาก P3 ไป P4 ผมอยากให้ซ้อมที่ตำแหน่งของมือขวานะครับด้วยการ turn ตัวขึ้นไปต่อ ถ้านักกอล์ฟจะเห็นจากฝั่ง face on ว่า ถ้าจากตำแหน่งนี้เนี่ยขาของผมจะถูก stretch มากขึ้น ยืดมากขึ้น ใครที่มีอาการขึ้นแล้วขางอ ก็จะถูกแก้ไปด้วยนะครับ เพราะตำแหน่งนี้จะทำให้ตัวเรายืดขึ้น และมือเราจะสูงขึ้นอย่างนั้นเองนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ P2 ไป P3 คือการเพิ่ม arm depth นะครับ P3 ไป P4 คือการที่เราเปิดศอกรอไว้ในลักษณะนี้ แล้ว turn ตัวขึ้นไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมลองทำเป็นไม้กอล์ฟให้ท่านนักกอล์ฟดูครับ P1 ไป P2 ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรา turn ตัวไปตามปกติ จาก set up แขน upper arm กับหน้าอก connect กันนะครับ turn ตัวมา P2 P2 ไป P3 เพิ่ม arm depth ด้วยแขนซ้ายที่ลึกเข้ามา จนเห็นว่ามืออยู่ด้านหลังไหล่ขวา P3 ไป P4 จาก feel ที่เราซ้อมกันไว้นะครับ turn ตัวขึ้นไปต่อ จากตำแหน่งนี้ก็จะเห็นว่า มือเนี่ยสูงขึ้นอย่างนั้นเอง ส่วนทำวิธีนี้แล้วจะตีได้ผลอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันในเบรกหน้าครับ